สิ่งทั้งหลายทั่วไป มีอยู่เป็นไปในรูปของกระแส ที่ประกอบด้วยปัจจัยต่างๆอันสัมพันธ์เนื่องอาศัยกันเกิดดับสืบต่อกันไปอยู่ตลอดเวลาไม่ขาดสาย จึงเป็นภาวะที่ไม่เที่ยง เมื่อแต่ละสิ่งแต่ละส่วนที่สัมพันธ์กันเกิดดับไม่คงที่ และเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่อาศัย ก็ย่อมมีความบีบคั้นกดดันขัดแย้ง และแสดงถึงความบกพร่องไม่สมบูรณ์อยู่ในตัว และทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไปในรูปกระแสที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา ขึ้นต่อเหตุปัจจัยเช่นนี้ก็ตาม ไม่ขึ้นต่อเหตุปัจจัยก็ตาม ก็มีภาวะที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นตามธรรมดาของมันอยู่แล้ว จึงย่อมไม่เป็นไม่มีตัวตนอะไรที่เหมือนกับมาแฝงมาซ้อนมาคุม ดังเป็นเจ้าของครอบครองสั่งบังคับให้เป็นไปอย่างไรอย่างไรได้ตามที่ปรารถนา ในกรณีของสัตว์บุคคล ให้แยกว่า สัตว์บุคคลนั้นประกอบด้วยขันธ์ห้าเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดอื่นอีกนอกเหนือจากขันธ์ห้า เป็นอันตัดปัญหาเรื่องที่จะมีตัวตนเป็นอิสระอยู่ต่างหาก จากนั้น หันมาแยกขันธ์ห้าออกพิจารณาแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็จะเห็นว่า ขันธ์ทุกขันธ์ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์ เป็นสภาพบีบคั้นกดดันแก่ผู้เข้าไปยึด เมื่อเป็นทุกข์ก็ไม่ใช่ตัวตน ที่ว่าไม่ใช่ตัวตนก็เพราะแต่ละอย่างแต่ละอย่างล้วนเกิดจากเหตุปัจจัย ไม่มีตัวตนของมันเองอย่างหนึ่ง เพราะไม่อยู่ในอำนาจไม่เป็นของของสัตว์บุคคลนั้นแท้จริง อย่างหนึ่ง ถ้าสัตว์บุคคลนั้นเป็นเจ้าของขันธ์ห้าแท้จริง ก็ย่อมต้องบังคับเอาเองให้เป็นไปตามความต้องการได้ และไม่ให้เปลี่ยนแปลงไปจากสภาพที่ต้องการได้ เช่นไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บป่วยเป็นต้น พุทธพจน์แสดงไตรลักษณ์ในกรณีของขันธ์ห้า มีตัวอย่างที่เด่นดังนี้ ในปัญจวัคคียสูตร สังยุตตนิกายขันธวารวรรค พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลาย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตา หากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจักเป็นอัตตาตัวตนแล้วไซ มันก็จะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ทั้งยังจะได้ตามปรารถนาในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารและในวิญญาณว่าขอรูปขอเวทนาขอสัญญาขอสังขารขอวิญญาณของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย แต่เพราะเหตุที่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นอนัตตา ฉะนั้น รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ จึงเป็นไปเพื่ออาพาธ และใครๆไม่อาจได้ตามความปรารถนา ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารและในวิญญาณ ว่าขอรูปขอเวทนาขอสัญญาขอสังขารขอวิญญาณของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย พระพุทธเจ้าตรัสถามกับภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายมีความเห็นเป็นไฉน รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ซึ่งคำถามลักษณะนี้พระองค์ก็ตรัสถามทีละอย่างจนถึงวิญญาณ เมื่อตรัสถามว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุปัญจวัคคีย์ก็ตอบว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ตรัสถามว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ตอบว่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้า ตรัสถามว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะเฝ้าเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา ตอบว่า ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระองค์จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ทั้งภายในและภายนอก หยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต ทั้งที่ไกลและที่ใกล้ ทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันถูกต้องตามที่มันเป็นว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่นั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา มีปราชญ์ฝ่ายฮินดูและฝ่ายตะวันตกหลายท่าน พยายามแสดงเหตุผลว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงปฏิเสธอัตตาหรืออาตมันในชั้นสูงสุด ทรงปฏิเสธแต่เพียงธรรมที่เป็นปรากฏการณ์ต่างๆอย่างเช่นในพระสูตรนี้เป็นต้น ทรงปฏิเสธขันธ์ห้าทุกอย่างว่าไม่ใช่อัตตา เป็นการแสดงเพียงว่า ไม่ให้หลงผิดยึดเอาขันธ์ห้าเป็นอัตตา เพราะอัตตาที่แท้จริงซึ่งมีอยู่นั้นไม่ใช่ขันธ์ห้า และยกพุทธพจน์อื่นๆมาประกอบอีกมากมาย เพื่อแสดงว่าพระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธเฉพาะธรรมที่เป็นปรากฏการณ์ต่างๆว่าไม่ใช่อัตตา แต่ทรงยอมรับอัตตาในขั้นสูงสุด และพยายามอธิบายว่า นิพพานมีสภาวะอย่างเดียวกับอาตมัน หรือว่านิพพานนั่นเองคืออัตตา เรื่องนี้ถ้ามีโอกาสจะได้วิจารณ์ในตอนที่เกี่ยวกับนิพพาน ในขั้นนี้ แค่ชี้หลักไว้ง่ายๆ คือ ความจริงก็ชัดเจนอยู่ทุกเวลาว่า สิ่งทั้งหลายมีสภาวะของมันเองอยู่แล้ว จึงย่อมมีอัตตาไม่ได้ และสิ่งทั้งหลาย จะมีอยู่เป็นอยู่ตามภาวะของมันอย่างนั้นอย่างนั้นได้ ก็ต้องไม่มีอัตตา ถ้ามีอัตตา สิ่งทั้งหลายก็ดำรงสภาวะของมันอยู่ไม่ได้ คือเป็นอยู่เป็นไปตามภาวะของมันที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ได้ ส่วนในที่นี้ ขอกล่าวสั้นๆเพียงในแง่จริยธรรมว่า ปุถุชน โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับการศึกษาอบรมมาในระบบความเชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องอาตมัน ย่อมมีความโน้มเอียงในทางที่จะยึดถือหรือไขว่คว้าไว้ให้มีอัตตาในรูปหนึ่งรูปใดให้จงได้ เป็นการสนองความปรารถนาที่แฝงอยู่ในจิตส่วนลึกที่ไม่รู้ตัว เมื่อจะต้องสูญเสียความรู้สึกว่ามีตัวตนในรูปหนึ่ง เช่นในกรณีนี้ จะต้องสูญเสียความรู้สึกว่ามีตัวตนในชั้นขันธ์ห้าไป ก็พยายามยึดหรือคิดสร้างเอาที่เกาะเกี่ยวอันใหม่ขึ้นไว้ แต่ตามหลักพุทธธรรมนั้น มิได้มุ่งให้ปล่อยอย่างหนึ่งเพื่อไปยึดอีกอย่างหนึ่ง หรือพ้นอิสระจากที่หนึ่งเพื่อตกไปเป็นทาสอีกที่หนึ่ง อาการที่สิ่งทั้งหลายมีอยู่ในรูปกระแส มีความสัมพันธ์เนื่องอาศัยเป็นปัจจัยสืบต่อกัน และมีลักษณะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างไร ยังจะต้องอธิบายด้วยหลักปฏิจจสมุปบาทต่อไปอีก ความจึงจะชัดยิ่งขึ้น